เป็นครั้งแรกของผมเลยพาเจ้า CRF 250M คันนี้ครับไปเข้าป่า โอ้ยเอาเรื่อง
เจ็บบอกถ้าเจ็บบอกนะครับ มียานวดยาพาราทิฟฟี่มีหมด
นี่เราแวะพักนะก่อนขึ้นเขานะครับ ก็นี่ทีมงานที่เรามาวันนี้กันทั้งหมดนะครับ
ถามก่อนว่าใครเอาข้าวโพดเขาออกมาจากไร่สองต้น
ผมครับ
ว่าแล้ว
ไอทริปแรกสู้สุเทพมาแล้วตา
อันนั้นลอยบู๊ เสี่ยวกกดากเข้าไปเลยว้าบไหนก็ลง
ไงวิวสวยอ่ะตรงนี้
ไม่มีอ้อยสักต้นหนึ่งนะบริเวณนี้นะไม่มีอ้อยแม้แต่ต้นเดียว
ลายใหม่ลายใหม่
ฮะ
ลายใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยใครทำต้นวะ